แล้วก็คู่เอกนำรายการ สนุกไม่แพ้กับช่วงที่ผ่านมานะครับมาหาสามสิบหนึ่งก็พลิกมาแล้วครับมะนาวหวานเอาละครับรองคู่เอกครับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องพบกับทางด้านสองคมศักดิ์หอมสิงห์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ มาชมกันเลยครับ เดชศักดาหรือนายวรรณเทพหนูพันธ์ครับปีนี้อายุยี่สิบปีครับ จากอำเภอวารินครับจังหวัดจังหวัดอุบลราชธานี จากวารินชำราบครับ ค่าตัว สามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางด้านสองคมครับหรือนายศิวานนท์อวยพร อายุสิบแปดปีครับปีนี้จากเกษตรพิสัยร้อยเอ็ดครับค่าตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาท เกิดร้อยเอ็ดครับมาโตสมุทรปราการครับสองคม เป็นมวยหมัดครับเข่าก็ได้ครับ เอาละครับสตาร์ทยกสามครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที นี่ครับกางเกงแดงเด็กศักดาส่วนสองคมกางเกงน้ำเงิน สองยกครับเสมอสองคม หมัดก็ได้เข่าก็ได้มวยสองแบบครับสองคมครับ ต่อยมวยสากลมาด้วยครับ ตอนนี้บอกว่าเลิกแล้วครับต่อยมวยไทยดีกว่าโปรแกรมทีกว่าครับ เป็นศักดามวยเข่าครับตามตำรับของศิษย์สองพี่น้อง เอาสองคนอุ้ยต่อยซ้ายแม่ เทเลยตามหมัดเลยนี่แม่ก็จอมไถนาอยู่แล้วครับสองคม เอาละครับโอ้โหสู้เข่ากันอยู่ เข่าในก็ได้ทั้งคู่ครับตีเข้าไป สองคมดันแทงขวา เป็นศักดาคีบบน เอาละครับทำไม่ได้นะครับโอ้โหดูครับสองคมจะเบียดหนักจริงๆครับ โอ้โหเบียดมา หนักๆนวงๆแบบนี้โอ้ยยัดไส้สองคมโดนเหมือนกัน อ้าวตี ตัดเอวตีเข่าขวา ดันมาครับดันมาสองคมตี เดชศักดา ยังไงครับจะตีสู้ไหม โอ้สองคมจะตีไม่เลิกครับ นี่ครับทำราคาไว้ก่อนครับ โอ้โหดูล็อกล็อกแล้วตี เดินหน้าต่อครับเดชศักดาโอ้ยโดนมาโดนเข่าซ้ายอีก ตี ขวางไว้ครับตีเข้าไปครับดอกนี้ เอาหักเหลี่ยมมา ล็อกคอ ตี โอ้สู้เข่ากันเป็นส่วนใหญ่เลยครับคนนี้ดูครับสองคมโอ้ ล็อกแล้วล็อกอยู่เลย ดูครับ โอ้โหตีตีเป็นชุดครับ แต่ยังดูสูสีกันอยู่ครับสำหรับเดชศักดากับสองคม สถานการณ์ตอนนี้ครับอยู่ทางด้านสองคมครับได้เปรียบ ห้าสี่ ยังไม่ไกลครับยังไม่ไกล แล้วกันยกที่สี่ มาว่ากันต่อครับสองคมเดินหน้าตีอย่างเดียวไม่สนใจครับ โอ้เดชศักดามีโต้ บทบทหนักๆกันนี้หมดหรือเปล่า ฟอร์มหลังของเดชศักดานี่แพ้น็อกให้กับแก้วกังวานแต่ย่างห้าดาวนะครับในยกที่สอง ส่วนสองคมนี่สามฟอร์มหลังแพ้รวดเลยแพ้มง แพ้เอกมงคลกับย่างห้าดาวแพ้คะแนนบอลมงคลเกรยิมล่าสุดนะฮะแพ้คะแนนลมทะเลสีซ้ออึ่ง โอ้สามฟอร์มหลังไม่ดีเลยครับ รอเกิดเอาต่อยหมัดเดชศักดานี่เป็นพวกที่โดนหมัดไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ โอ้โดนแก้วกังวานครับไฟไฟที่แล้วโอ้โหเต็มเต็มครับ โอ้ยตีขวามาตีขวาอีกทีหนึ่งเดชศักดา มาไม่มาตีสองคมตีโซ่ นี่ครับด้วยความแข็งแรงครับ ล็อกทีแต่ดิ้นไม่หลุดเลยครับสองคมกันล็อกที โอ้โหนี่เจอกับเข่าอาชีพเลยนะเดชศักดานี่ถือว่าเป็นเข่าอาชีพเลยครับ โอ้โหแยกออกมาใหม่ครับกรรมการพงพันธ์ เอาบิดโอ้โหล้มไปง่ายๆครับล้มไปง่ายๆครับจังหวะนี้ ตี เอาบิดมาจังหวะนี้ตีครับสองดอก ดูครับโอ้โหล็อกล็อกอยู่เลยครับแม่แกใช้แม่กุญแจยี่ห้ออะไรครับสองคม นี่ครับถุงเป็นชุดเลยครับสามสี่ดอก แยกออกมาครับแยกออกมากรรมการวงความสับให้ชกต่อ พยายามจะไล่แขนเดชศักดา โอ้ตีไปก็เบาแล้วครับช่วงเวลานี้ครับ โอ้โหสองคมฉาย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสองคมวันนี้น่าจะมาวินแหละครับโอ้โหต่อยหมัดด้วยเข่าก็ได้หมัดก็ได้เหมือนที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับ ไม่ถึงตัวแล้วครับงานนี้ถีบ โอ้ ไฟนี้เตรียมตัวมาดีครับซ้อมนานหมดยกที่สี่ เรียบร้อยครับไปไกลแล้วครับ โอ้ทำได้ก็ทำเป็นชุดครับ โอ้โห ใช้ได้เลย ยกสุดท้ายครับ เอาละครับยกสุดท้ายเดชศักดาจะมีพลิกสถานการณ์หรือเปล่า แล้วครับเดชศักดาอุ้ยมีศอก ต้องระวังครับต้องระวัง นี่ครับถีบไว้ก่อนครับสองคมไม่ให้เข้าต่อยหมัด ตีตีโอ้โห พอใจหรือยังครับยังครับเดชศักดาเดินต่อ โอ้โห ดูครับ นี่ครับพยายามจะทำเนี่ยครับแม่จะสะบัดศอกครับดีนะครับแม่ยังไม่โดนไม่เต็ม นะครับยังเดินหน้าต่อครับแม่หัวใจก็สู้ครับ พยายามเต็มที่แล้วครับ แล้วทีไปทีอีกโอ้โหเสียเลย นี่ครับป้องกันตัวครับแต่ต่อยหมัดก็ไม่โดนครับ เอาละครับหมดยกสุดท้ายแล้วครับสองคมชูมือมั่นใจครับน่าจะเป็นไฟแจ้งเกิด เกิดได้ไม่ได้แล้วครับแต่ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับถ้าเกิดไม่ได้ก็ล็อกถล่มเลยครับคุณผู้ชม กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือให้ทางสองคมศักดิ์หอมสินครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเดชศักดาสิทธิ์สองพี่น้องไปครับแจ้งเกิดสำเร็จครับโอ้สามไฟไม่ชนะใครเลยมาชนะไฟนี้แล้ว